สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ เราจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะคะ ในรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลย อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมเลยนะคะ เรามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ฟังกันเหมือนเดิม ข่าวแรกวันนี้ค่ะ เป็นข่าวดีสำหรับสาวๆทุกคนเลยนะคะ โดยทางราชมงคลพระนครค่ะได้ร่วมกับทางมูลนิธิกาญจนบารมี เปิดพื้นที่ตั้งศูนย์ตรวจมะเร็งเต้านมค่ะ ในทุกๆปีของเดือนตุลาคมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ทั่วโลก ร่วมกันรณรงค์ต้านภัยมะเร็งเต้านมใช่ไหมคะ โดยข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติก็พบค่ะว่า ในทุกๆปีนั้นมีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งปัจจุบันความก้าวหน้าทางการแพทย์นะคะ ก็ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมนั้น มีโอกาสที่จะรักษาหายได้สูงมาก โดยเฉพาะหากว่าเราตรวจเจอในระยะเริ่มต้นค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้หญิงไทยลดความเสี่ยง ราชมงคลพระนครของเราจึงได้ร่วมกับทางมูลนิธิกาญจนบารมี จัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รณรงค์ให้กับสตรีทั่วไป แล้วก็สตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านม ให้ได้รับการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก ด้วยการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมฟรีค่ะ ในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ศูนย์เทเวศนะคะ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมตรวจได้นะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ของมูลนิธิกาญจนบารมีค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กาญจนบารมี ดอท โอ อาร์ จี สามารถลงได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน หรือหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก หก ห้า สาม เจ็ด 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 ต่อไปที่ หกศูนย์ห้าหนึ่ง และ หกเก้าหกสี่ ได้เลย หรือถ้าหากว่าใครไม่สะดวกที่จะลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์นะคะ สามารถเดินทางมาที่ราชมงคลพระนครที่ศูนย์เทเวศของเราได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาลงทะเบียนหน้างานได้ในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ มาต่อกันที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ที่ได้รับเชิญจากบริษัทบุญรอดเดลิเวอรี่จำกัด กลุ่ม Corporation Capability Development นะคะ เป็นวิทยากรพิเศษในโครงการ ซี โอ พี ค่ะ โดยการจัดกิจกรรม ซี โอ พี Halloween Cookie นะคะ เพื่อเป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ต้องการให้พนักงานมีพื้นที่ในการพัฒนา และฝึกฝนทักษะต่างๆอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ การร่วมมือกันในการลงมือทำ และการให้โอกาสให้พนักงานได้ทดลองสิ่งใหม่ๆ โดยที่องค์กรสนับสนุนและเปิดกว้างกับการเรียนรู้ ซึ่งก็จะนำไปสู่การเติบโตของบุคลากร และองค์กรไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรัชนีทัพไปแย้ม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชาวลิตอุปถาก อาจารย์ประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการเป็นวิทยากร รวมถึงยังมีน้องพานุพงษ์ใยยองนะคะ แล้วก็น้องอดิศักดิ์มากบุญ นักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ เป็นวิทยากรผู้ช่วยนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์สิงห์ บริษัทบุญรอดเดลิเวอรี่จำกัดค่ะ ยังอยู่กันที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ที่ได้เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดเทวราชกุญชรวรวิหารเขตดุสิตค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภาพพระกฐินให้บริษัทสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชน เพื่อไปถวายณวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร โดยมีดอกเตอร์วรวิทย์วีระบวรพงศ์ ดอกเตอร์พัชราวีระบวรพงศ์ และคุณสุภชัยวีระบวรพงศ์ เป็นประธานในพิธี เป็นผู้อัญเชิญภาพพระกฐินพระราชทาน รวมยอดเงินทำนุบำรุงศาสนาจำนวน สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทถ้วนค่ะ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนภพโสดโยม คณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนคร พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษาคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ เข้าร่วมพิธีค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะ ทางด้านของคณาจารย์และก็นักศึกษาจากสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ ได้ร่วมกับงานศิลปวัฒนธรรม ฝ่ายกิจการนักศึกษา จัดดอกไม้ตกแต่งสถานที่พิธีพระกฐินพระราชทาน และงานสโมสรและกิจกรรมนักศึกษา ฝ่ายกิจการนักศึกษา นำนักศึกษาร่วมยืนแถวรับขบวนภาคพระกฐินพระราชทานดังกล่าวด้วยค่ะ ทิ้งท้ายกันที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจค่ะ ที่มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การยกระดับคุณภาพการศึกษาค่ะ งานประกันคุณภาพการศึกษาคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนคร จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการภายใต้หัวข้อ ประกันคุณภาพการศึกษาสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ ระยะที่หนึ่งค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัตนาวลีไม้สัก คณบดีคณะบริหารธุรกิจเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนงไต่วัน รองคณบดีฝ่ายวางแผนเป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตร ตามเกณฑ์ เอ ยู เอ็น คิว เอ เพื่อให้หลักสูตรนะคะสามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ แล้วก็สร้างความร่วมมือระหว่างคณาจารย์และบุคลากร ให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างกัน ซึ่งงานสัมมนาครั้งนี้ค่ะ ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเลย ได้แก่ ดอกเตอร์ณัฐวุฒิ ว่องทรัพย์ทวี ผู้อำนวยการสำนักประกันและพัฒนาคุณภาพการศึกษา นายวุฒิรังสรรค์ธรรมเพลิน นางสาวดาราวัฒนาเวช ดอกเตอร์ศศิภากันตา นายภูเบศรศรีสุนทรสิริ ผู้บริหารกลุ่มงานอาวุโส และนางสาวศศิภาสถิตพิษณุพันธ์ เจ้าหน้าที่อาวุโสค่ะ เพื่อที่จะได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านของการประกันคุณภาพการศึกษาให้กับผู้ร่วมงานทุกท่าน โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และก็เจ้าหน้าที่ของคณะนะคะเข้าร่วม เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะในการยกระดับการบริหารจัดการด้านคุณภาพการศึกษาของคณะ ให้ก้าวสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ที่เป็นเลิศนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ